สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวราศีกรกฎนะคะดูตามชาร์ตนะคะชาวกรกฎคือผู้ที่เกิด15กรกฎาคมถึง16สิงหาคมอาจารย์อิงโหราศาสตร์ไทยนะคะวันนี้เป็นการพยากรณ์ดวงความรักรายปักษ์นะคะคุมเนื้อหาแต่วันที่16พฤษภาคมถึง31พฤษภาคม2563นะคะก่อนอื่นอาจารย์ต้องขอขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ Subscribe นะคะอาจารย์ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านยังให้การต้อนรับอาจารย์เหมือนเดิมนะคะถ้าใครที่เป็นผู้รับชมใหม่นะคะยังไม่ได้กด Subscribe นะคะถ้ายังไงอาจารย์ขอกำลังใจนะคะช่วยกด Subscribe เป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะคะขอบพระคุณมากนะคะค่ะขออนุญาตสับไพ่เพื่อเปิดดวงชาวกรกฎนะคะอาจารย์จะเปิดไพ่เป็น2แถวนะคะแถวแรกเป็นดวงกรกฎเองนะคะ แถวที่2เป็นดวงคนรักของกรกฎค่ะ ค่ะเราดูฝั่งคนชาวกรกฎนะคะความรักความสัมพันธ์สถานการณ์เป็นอย่างไรนะคะเป็นไพ่เด็กถือเหรียญนะคะแล้วก็ มีไพ่10เหรียญค่ะ King Pentacle ค่ะ10ถ้วยค่ะ ขอเลื่อนไพ่นิดนึงนะคะ ราชาดาบ The Moon แล้วก็ อัศวินถ้วยค่ะ ขอดูฝั่งคนรักชาวกรกฎด้วยนะคะ เดี๋ยวอาจารย์แปลทีเดียวเลยนะคะ คนรักชาวกรกฎค่ะ เขาได้ไพ่อะไร Judgment 1ถ้วย8ดาบ ราชินีเหรียญ1เหรียญนะคะ The Magician The Sun ค่ะ โอเค อาจารย์แปลฝั่งชาวกรกฎก่อนนะคะ กรกฎเป็นไพ่ Page Pentacles เป็นภาพคนกำลัง กอดเงินอยู่เหรียญอยู่ในอ้อมกอดคือความผูกพันแน่นอน นะคะอยากส่งข่าว ถึงคนรักก็ได้ หรือแปลว่ารออยู่ก็ได้นะยืนลักษณะการรอคอยด้วย รอข่าวสารข้อมูลรอการติดต่อกลับมาของคนรักอยู่นะคะ ไพ่ขยายเป็นไพ่10เหรียญนะเป็นภาพชายหญิงกำลังยืนคุยกัน ก็แปลว่าชาวกรกฎกับคนรักมีโอกาสจะได้คุยกันเจอกันไม่ใช่แค่คุยแมสเซจคุย ไลน์หรือวิดีโอแค่นั้นนะวิดีโอคอลแค่นั้นนะอาจารย์มองบางคนก็นัดเจอกันเลยเนี่ย นะเจอกันอยู่หน้าบ้านนี่แหละ นะคะ มีการแบบพัฒนาความสัมพันธ์เกิดขึ้นนะคะ ถือว่าดีมากๆเลยนะคะแล้วก็ไพ่ การติดต่อเป็นคิงเหรียญด้วยก็มีความมั่นคงในการที่จะ พัฒนาการนะคะในเรื่องของความรัก ฝ่ายโน้นเขาก็โอเคยังมั่นคงเขายังอยู่ตรงนี้อะไรประมาณนี้ธาตุดิน ไพ่แห่งความมั่นคงนะคะอาจารย์เลยมองว่า อันนี้เป็น ตำแหน่งของการติดต่อ นะคะก็เลยมองว่าดีนะคะแล้วก็ตำแหน่งจิตใจ นะคะชาวกรกฎก็รักเขาเขาก็รักกรกฎนั่นแหละค่ะ10ถ้วยต่างคนต่างผูกพันกันตำแหน่งจิตใจเป็นไพ่10ถ้วย สายรุ้งที่พาดผ่านขอบฟ้าเลยนะคะก็ แปลว่าคงจะสมหวังกันนะคะไพ่จะมีความสุขนะ ยิ่งใครที่รักกันอยู่แล้วก็ยิ่งจะรักกันมากขึ้น นะคะใครที่แต่งงานกันแล้วก็มีโอกาส แบบเขาเรียกว่าไปฮันนีมูนรอบสองก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือใครเป็นแค่คู่รักก็น่าจะไปถึงแบบ โอกาสที่จะมั่นหมายแต่งงานก็ได้เหมือนชาวกรกฎก็หวังในเช่นนั้น หรืออาจจะมีการพูดคุยตกลงกันอยู่ก็ได้นะคะ ในตำแหน่งความรักอีกตำแหน่งหนึ่งที่จะมอง เป็นราชาดาบราชาดาบนะเป็นการตัดสินใจที่เด็ดขาด นะไม่ว่าเราและเขาแหละค่ะโดยเฉพาะกรกฎก็คือเด็ดขาดแล้วจะไม่ เขาเรียก The Moon ไม่ กังวลไม่คิดมากแล้วเขาคนนี้แหละคือคนที่ใช่ที่เราจะเลือกตำแหน่งสรุปเป็นอัศวินถ้วยด้วยยิ่งแปลว่า ความรักความสมหวังอันจะเกิดขึ้นที่กรกฎใฝ่ฝันก็มีโอกาส ที่จะเป็นความจริงได้ที่ไพ่10ถ้วยที่ขึ้นตำแหน่งจิตใจนะคะ มาดูคนรักของกรกฎขึ้นไพ่ Judgment นะคะ ไพ่ Judgment นี่คือการประกาศการเปิดเผยได้นะคะแล้วก็แปลถ้าใครที่มีปัญหากัน แปลการรีเทิร์นเลยนะคะ1ถ้วยความรักความสัมพันธ์การกลับมาเริ่มต้นกันใหม่ค่ะ นะคะความรักแบบ เขาเรียกว่าเปิดเผย อิ่มเอิบเลยนะคะไพ่ใบนี้ นะคะในตำแหน่งการติดต่อนะคะไพ่8ดาบนี่แปลว่าตอนนี้อาจจะ อาจจะมีปัญหาอยู่บ้างอาจจะเหมือนการติดต่ออาจจะยังไม่ได้ดั่งใจอาจจะอยู่ไกลกันหรือเปล่านะคะ หรือบางคนก็อาจจะติดในแง่ช่วงนี้ ถ้าพูดตามเข้าเรื่องก็คือสถานการณ์ ไวรัสโควิดระบาดก็อาจจะมีช่วงห่างกันบ้างแต่คุณก็คุยโต้ตอบกันได้อาจารย์มอง นะคะคนรักคุณก็คิดถึงคุณเนี่ยตำแหน่งเขาตำแหน่งใจเขาเป็น ราชินีเหรียญน่ะเขาก็เนี่ยนั่ง เศร้าคิดถึงอยู่เนี่ยนะคะ ในตำแหน่งความรักอีกตำแหน่งหนึ่งเป็นไพ่หนึ่งเหรียญแต่เหรียญตัวนี้มันปิดปากถ้ำอยู่ นะคะมันก็เหมือนกับว่า ต้องการที่จะเปิดต้องการที่จะเจอต้องการที่จะคุยเขาแหละคนรักกรกฎนั่นแหละ นะเขาก็คิดถึงคุณ ไม่น้อยกว่าคุณคิดถึงเขาอ่ะมันเหมือนใจสื่อถึงใจถึงกันนะคะอาจารย์มองนะ เพราะฉะนั้นก็ต้องมีโอกาสดีๆ นะที่จะ ใครบล็อกกันอยู่ก็จะเปิดบล็อกนะอย่างเงี้ย บางคน อดีตมีปัญหาต่อกันเนี่ย นะคะก็จะต้องเปิดใจเปิดบล็อกคุยกันละ นะต้องมีการ เชื่อมสัมพันธ์ที่ดีขึ้นนะคะ ไพ่พระสังฆราชไพ่แห่งความมั่นคง นะคะไพ่แห่งถ้ามองอันนี้เป็นธาตุความรักเลยนะชายหญิงคู่นี้ เป็นสาวกของ เขาเรียกว่าผู้ปกครอง ในเรื่องของศาสนาบางลัทธิถ้ามองนะคะ อาจารย์เลยมองว่าคุณสองคนก็เหมือนกับเป็นความรักที่เป็นธาตุความรักกันก็ได้มันมองลักษณะอย่างนั้นเลยนะคะไพ่ชุดนี้นะ คือพร้อมที่จะ รักกันหรือเป็นธาตุความรักตลอดไปอ่ะ นะอาจารย์มองประมาณนั้นนะเขาอ่ะในตำแหน่งเขาด้วยเขายิ่งรักกรกฎมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีไพ่เดอะซันเป็นตำแหน่งปิดท้ายตำแหน่งสรุปไฟ คนรักของกรกฎอ่ะคือความ สำเร็จความ พระอาทิตย์สาดแสงนะคะลงมา เป็นความผูกพันเนี่ยภาพผู้หญิงกับเด็กนั่งแม่ลูกก็ได้นะคะมีดอกทานตะวันที่เบ่งบาน ถ้าความรักเนี่ยแหละค่ะก็จะอาจจะไปถึงขั้นแบบมีครอบครัวมีลูกมี ความสัมพันธ์ที่ดีแต่ถ้าใครมีครอบครัวกันอยู่แล้วเป็นครอบครัวกันอยู่แล้ว มีปัญหาอะไรกระทบกระทั่งกันบ้างก็โอเคยังรักกันน่ะก็ต้องกลับมาได้ เขาอาจจะเคยทำให้คุณเสียใจเขาก็รู้สึกเสียใจในสิ่งนั้น แต่เขาจะกำลังที่จะ กลับไปแก้ไข adjustment คือการเปลี่ยนแปลงการขอโทษการปรับความเข้าใจเกิดขึ้น นะคะอาจารย์เลยมองในแง่ดีอาจารย์ขอพูดเรื่องคนโสดนิดนึงในตำแหน่งคนโสดบุตตะ ขึ้นราชาดาบอาจารย์มองว่ามันเป็นไพ่บุคคลและขยายด้วยไพ่10ถ้วยสำหรับกรกฎคนโสดก็จะ มีโอกาสเจอคนดีๆเข้ามาคุณผู้หญิงก็อาจจะเจอผู้ชายที่อายุมากกว่า บุคลิกนิ่งเงียบขรึมนะคะจริงจังเอาการเอางานเป็นคนพูดน้อยต่อยหนัก <laughs> คือทำงานหนักไม่ใช่ต่อยจริงๆนะพูดถึงก็คือเขาเป็นคนที่ เก่งการเก่งงานอาจจะเป็นพวกทหารระดับนายพันนายพลก็ว่าไปไพ่ใบนี้หรือระดับเจ้าของธุรกิจ อาจจะเจอคนแบบนั้นหรือถ้าฝ่ายชายคุณก็เจอผู้หญิงที่นิสัยเหมือนผู้ชายอ่ะ ออกจะนักเลงนิดๆออกจะแบบไม่ใช่นักเลง แบบกุ้ยข้างถนนนะไพ่ใบนี้ก็คือมีคุณภาพนะคะเขามีชื่อเสียงมีอำนาจ ทำงานเก่งเนี่ยคุณจะเจอผู้หญิงแบบนั้นแหละ อาจจะพึงพอใจกันเกิดขึ้นได้สำหรับ คนโสดนะคะ โอเคค่ะอาจารย์ขอสรุปความสัมพันธ์ด้วยไพ่ ออราเคิลค่ะ เดี๋ยวอาจารย์วางไพ่ครบแล้วจะพยากรณ์ให้ฟังเนาะ อาจารย์ใช้ไพ่7ใบนะจ๊ะโอเค นะคะอาจจะ คือไพ่เนี่ยมันสามารถที่โยงถึงกันได้นะต้องดูว่า บางคนเห็นไพ่เสีย แล้วจะแปลเสียทั้งหมดอาจารย์พยายามที่จะพูดในเรื่องของการ พยากรณ์ไพ่ ในดีมีเสียในเสียมีดีนะคะ เพราะฉะนั้นไพ่ตำแหน่งสรุปที่เป็นรูป มีดปักอยู่ที่มือเลือดไหล นองอยู่เนี่ยนะคะแล้วก็มีภาพพระจันทร์เสี้ยวพระจันทร์ข้างแรมแล้วมีสิ่งที่มันเหมือนกับ การนั่งสมาธิหรือการที่แบบ ปิดบังซ่อนเร้นอะไรบางอย่างหรือการที่มีปัญหานั่งอยู่บนหนามด้วยนะคะ สิ่งนี้อาจารย์มองว่ามันได้จบนะคะมันได้จบเพราะว่าอาจารย์มอง ในตำแหน่งจิตใจของคุณสองคนนะอาจารย์เชื่อมนะคะ คุณคิดถึงกันใช่ไหม10ถ้วยแล้วก็ราชินีเหรียญพอตำแหน่งเป็นลักษณะของการ เขาเรียกว่าการปล่อยวางนะไพ่ เหมือนกับ การรู้ในสัจธรรมของชีวิตอ่ะ นะคะไพ่ใบนี้นะอาจารย์มองการเรารู้ว่าการที่หิวโหยหรือการความลำบากหรือการที่ไม่มีกันและกันในช่วงหนึ่งอ่ะ พวกคุณเจ็บปวดแค่ไหน พวกคุณขาด ไอรักความอบอุ่นที่มีต่อกันคุณรู้เลยว่า คุณอยู่โดยที่ไม่มีกันและกันไม่ได้อาจารย์มองอย่างนี้มากกว่านะคะเนี่ยมันสามารถโยงไปถึงกันนะ คุณมีความรู้สึกว่า มันเป็นอาการหิวโหยอ่ะอันนั้นนี่มันไปหิวโหยอาหารการขาดแคลนอาหารเห็นไหมผอมโซ แต่ถ้าความรักมันคือหิวโหยความรัก หิวโหยทางจิตใจที่ต้องการให้ จิตใจเราอิ่ม มีความสุขมันคนละอย่างกับการกินในแง่ของอาหารแต่อย่างนี้มันเป็นการกินทางจิต นะทางจิตวิญญาณน่ะนะคะคนต้องเข้าใจนิดหนึ่งนะคะไพ่ การจุดเทียนเทียนที่มันดับไปแล้วน่ะ มันเริ่มต้นใหม่ได้ ก็แค่เราจุดมันขึ้นมาใหม่ การให้อภัยกันการเสียสละ คุณดูสิเทียนเนี่ยเวลาเราจุดมันมีน้ำตาเทียนใช่ไหมคะ มันเกิดน้ำตาเทียนเกิดมาก็คือเสียสละเพื่อที่จะให้เกิดแสงสว่างให้ไส้เทียนเนี่ยติดแล้วมีแสงสว่าง โดยยอมเสียตัวเองไปทีละนิดนั่นแหละคือรักแท้ อมตะนิรันดร์กาล นะคะเพราะฉะนั้นไพ่ตำแหน่งที่หนึ่งจะบอกถึงการสัมผัส การ ประสานมือกันแบบ แนบแน่น นะคะไม่มีอะไรในโลกนี้จะมาขวางกั้น ความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขาได้อะ เห็นลูกโลกไหมคะอาจารย์เลยแปลว่าไม่มีอะไรในโลกนี้ในจักรวาลนี้ ที่จะมาเป็นอุปสรรคขวาง การสัมพันธ์รักของคุณต่อกันและกันได้นะคะอะไรก็ตามที่มันไม่ชัดเจนการปิดตา มันจะถูกเปิดออกมาเหมือนคนเนี้ยเห็นไหมคะเด็ก จราจรทำคลอดเด็กเกิดมาแล้วอ่ะ เห็นไหมคะว่ามันเกิดอะไรที่แบบเราคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ทุกสิ่งทุกอย่างอ้าวจราจรเขามีหน้าที่ทำคลอดซะเมื่อไหร่อ่ะ แต่ทำไมเขาทำคลอดในภาวะฉุกเฉิน เพราะนั้นอะไรที่เราไม่คาดคิดคาดฝันนะมันเกิดขึ้นได้ในชีวิตคนเรา คุณอย่าคิดว่า ความรักเนี่ย มันจะล้มเหลวไปตลอดปีหรือตลอดชาติหรือตลอดชีวิตคุณ เราเปิดใจกว้างๆเรามองมุมบวกให้อภัยกันในสิ่งที่มัน เคยทำให้เจ็บช้ำน้ำใจกันท้อแท้การถดถอยของ ชีวิตอะไรก็แล้วแต่ การหักหลังที่ผ่านมาคุณอาจจะเคยเจอความเจ็บปวดที่ มันแทบจะแบบ ทนไม่ได้ก็แล้วแต่ละไพ่ใบนี้ มันโหดร้ายเกินไปไหมอะไรประมาณนี้ แต่แล้วเมื่อการขอโอกาสการมาเริ่มต้นน่ะ มันก็ควรให้โอกาสกันมะ นะคะอย่าพึ่ง เขาเรียกว่าปิดกั้นโอกาสนั้นเปิดตาเปิดใจ สิ่งดีๆจะเกิดขึ้น นะคะ เทียนจะสว่างแล้ว อาจารย์ก็อยากให้กรกฎ ทุกคนสมหวังเนาะชาวกรกฎจะสมหวังกันอีกครั้ง จากการเริ่มต้นจุดเทียนกันใหม่นี่เองนะคะอาจารย์ขอไพ่สรุปคำแนะนำจาก ไพ่นางฟ้า Romance Angel ค่ะ ขอ2ใบจากคำแนะนำหรือไพ่สรุปของนางฟ้ากันนะคะ ไพ่นางฟ้า Romance ว่ายังไงเอ่ย ขอ2ใบจ้า Release your act the charm has come to clear your energy ขออีกใบค่ะ นะคะ Unrequited love there are not enough attraction or chemistry to keep this relationship going นะคะไพ่นี้อาจจะแปลในแง่อย่างนี้แหละค่ะเหมือนที่อาจารย์อธิบายมานั่นแหละ อะไรก็ตามที่มันเป็น negative มันไม่ดี มันมีอุปสรรคกับความรักความรู้สึกของเราปลดปล่อยมันค่ะเคลียร์มันนะคะ clear energy clear your energy ที่มันติดลบ มันเป็น negative มันไม่ดี ความรักที่เราคิดว่า มันไม่มีพลังงานมากพอเราก็ต้องสร้างกันใหม่ขอโอกาสกันใหม่ นะคะเหมือนผู้ชายคนนี้กำลังขอโอกาสผู้หญิงคนนี้เห็นไหมคะผู้ชายคนนี้จับมือผู้หญิงมาจุมพิษอยู่เลย นะคะการขอโอกาสคุณสองคนอาจจะเหมือนกับ มีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราไปต่อกันไม่ได้ไหมเราควรจะแยกกันไหมมันอาจจะมีช่วงหนึ่งที่เรามีความรู้สึกว่า อยากตัดสัมพันธ์อยากอะไรก็แล้วแต่นะคะอาจารย์มองว่าก็เหมือนที่อธิบายมา ถ้าคนหนึ่งขอโอกาสก็ลองให้โอกาสกัน เขาอาจจะปรับปรุงตัวเขาเองหรือทำตัวเขาเองให้ดีขึ้น นะคะซึ่งที่อาจารย์อ่านมามันเหมือนกับว่าพวกคุณจะกลับมาเริ่มต้นกันใหม่ได้อีกครั้งนั่นเอง นะคะก็ ขอเป็นกำลังใจให้นะคะอาจารย์คิดว่าจะความสัมพันธ์จะดีขึ้นนะคะสำหรับชาวกรกฎนะคะโอเคนะคะขอจบการพยากรณ์เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะอย่าลืมถูกใจกดไลค์กดแชร์ กดคอมเมนต์ Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ